สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองปีใหม่น้องปีใหม่เด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ปีใหม่คุ้มเอาเอ๋ยก้อยมาสอนพี่น้องเพิ่นบ่อยากมากับปีใหม่ ตอนทับอีทำพี่น้องเพิ่นว่า ตอนปีใหม่ส่วนยามเพลทำมันแดด แต่ที่นี่ปีใหม่หอดยามแลงมันบ่แดดแล้วก็ว่าโอ๊ยเขาต้องสอนยามแดดแต่ว่า
นะ
จังไดจังไดอากงอาการเป็นจังได
บ่ อากาศมันเย็นเดี๋ยวอย่าหนาว
ยามแลงมันบ่แดดว่ายามยามหนาวพี่น้อง ยามเพลมันแดดมาฮ้อนโอ้ยเอาจังไดกันแท้พี่น้องปีใหม่ก็เลยคุมเอาเนาะคุมเอาเอ๋ยก้อยมาสอนนำพี่น้องเพราะว่า
จะมามันแดดร้อน
บางมือนั่นข่อยเห็นแม่งข้าวเปลือกมันลอยอยู่ในนี่หลายหลายพี่น้อง ข่อยก็เลยแบบคิดว่าอยากสอนหั้นนะ ถ้าอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไปย่างไปตั้งกล้องไว้พู้นก่อน อยู่ให้นี่แหละพี่น้อง ที่เฮาสิลองสอนเบิ่งเนาะ จักมันสิยังหรือบ่แม่งข้าวเปลือกแม่งข้าวสารอะไรก็สิไปสอนอยู่น้องยามาพี่น้องสอนสอนน้องแถวหัวหน้าเพราะว่า บัดคามันมีแมงดาพี่น้อง เห็นสองอื่นค่ะเขาเจ้าแบบเออยูทูบเบอร์อันนี้คนลาวเขาเจ้าสอนหลายหลายแหละพี่น้องก็พอได้กินมื้อไหนเห็นบ่าวสุกสอนก็พอได้กินพี่น้อง ก็เลยสิมาลองสอนเบิ่งเนาะ นี่แหละพี่น้องให้นี่เดี๋ยวเฮาสิสอน
โอ้ยพี่
โอ้ยไปเลย
มัน ไวก่อน
เอาลงดินแน่เอาลงดินแน่
อันนี้ข่าวแดดที่
อ่ะเดี๋ยวจับเขาเดี๋ยวจับอ๋อจับเขาอยู่
เดี๋ยวเขาคันหน้าเดี๋ยวเขาคันหน้า กูได้ตะไลไปขี่ขั้วอีกค่ะขี่งัวค่ะ
ไปใส่ไปไปหา
มาใช่ไหมเดี๋ยวขอดอก ไม่มีประวัติ
ย่อย่อ โอ้หยันบ่มีอีหยังสมบัติ
เนี่ย
มีอีหยังเนี่ยลองสั่นเบิ่ง
บ่มีหยัง ฮะ
สั่นมาเบิ่ง มีอยู่บ่หัว
บ่มีพอโตอยู่ เนี่ย
สั่นดีๆ
ฮะ มาหน่อยปี
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถือขอสิสั่น โอ้สงสัยแมงข้าวเปลือกมันไปเบิด มันบินได้นะ
เนี่ย
เอาว่าหวกหน่อย
บ่
เอาไปยัง
บ่บ่เขาบ่กินพวก
แต่บ่กินแต่ว่าขอกิน
เอ้ คันแม่งข้าวสารสิกินอยู่ คันพวกบ่กิน
ขอสิเอาขอสิเอาไปอ้อ
สอดถอดพี่ กินบ่ลูก
โอ้
อันนี้นี่อันมีแมงข้าวสารน่ะคือแน่คันมีแต่ฮวกโอ้
บอกคือบอกคือตัวเองบ่กินกบกินเขียดนี่มอน
กินอยู่แต่ว่ามันก็เป็นตัวฮวกมันจะเป็นได
พวกแต่ว่ามันแห้งแสบมันสิเอาสิเอาไปออกินบ่ได้ขู่มาอืมพี่น้องได้หน่อยหนึ่งยุบหนึ่งน้องยามาปะถ่ายดีๆพี่น้องตอนนี้เราก็มาหอดน้องยามาเด้เนาะพี่น้องน้องยามาปกติหาน้องนี่มันสิมักได้เด้อตามที่เราเคยสอนแต่ละปีเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้องว่าบาทนี้สิได้บ่พี่น้อง
มันคือสิอันนี้แท้ผักหลายแท้
ผักอีตบ
เออเฮ็ดซั้นน่ะมา
สอนมือเดียวได้บ่
ได้สบายมากสบายสบายแบบรุยเลยเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ
คันมันมีแมงดาค่ะคักเลย
บ่มีปีงติเนาะ
บ่มีดอกเนาะอืมกุ้ง
มีกุ้งบ่
อืม
เออมีกุ้ง
มีกุ้งพี่น้องโอ้ยพอดีเอาไปออกิน
เออคันแนวนี้ก็สิพออยากอ้ออยู่มีแต่ฮวกก็บ่ปานใด
มีกุ้งแล้วก็มีปลาซิวเขาว่ากุ้งในนี่คือสิได้แต่มันมีผักอีตบหลายไปสอนอยู่น้องหัวหน้าแห่งสิได้ด่ะกุ้งน้องแบบมาหักสิเลือกยากได้นี่
อืมมีเพราะ
มันมีใบไม้อืมกุ้ง พี่น้อง เอาเลยเป็นยังวะ
ก็ได้ก็ได้ให้เปลือกเอากุ้ง
ไปเดือกเอาเนาะ ให้พี่น้องบ้างนะ ใกล้ๆ มันปนกันพี่น้อง ปะเดี๋ยวเฮา เอาไปใส่หมอกันเด้อพี่น้องแล้วก็เฮาสิไปน้องตัวนั้นเนาะแล้วก็น้องตัวนั้นพี่น้องอีกสองน้อง อยู่แคมๆน้องตัวนั้นแห้งเลิกจะได้กระไดเปียกที่เก่าไปทั่วไปทั่ว ร้อยของ ย่อด้วย
มันมีไหม ปูว่า
โอ้ โอ้แม่งข้าวเปลือกว่ะ เฮ็ดจะได้ว่าเฮาจังสิได้แม่งข้าวเปลือกโดยที่มันบ่บิน หอมแม่งข้าวเปลือกไว้บินออกไป หอมว่ะ เฮ็ดจะได้วะ ใส่น้ำบ่ เอาน้ำใส่คู่บ่
เออ เออ
โอ้หอมแม่งข้าวเปลือกว่ะอู้บาดนี้ได้หัวกบน้ำ
นิ่ม
เฮ็ดเอา โอ้สาวในเมืองใหญ่อันนี้ก็ดี
มันเหม็นขี้
เอาเถอะ
มันมันเหม็นขี้กว่า มันเหม็นขี้งัว มันสิหอมใจมึงหอมจะได้มันจึงหอมอ่ะ
หอมแม่งข้าวเปลือก
เฮ้ยมิ้นมิ้นอยู่
พี่น้องเอ้ยสาวสกอยมินขี้ควาย แม่งข้าวเปลือกหอมเป็นหอมโอ้
หอมใจมิ้นขี้กล้วยปึ้งปึ้ง
ย บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง สาวกรุงเทพใหญ่นี่
เว้ยเนอะ
ข่อยสิตื้มอันนี้ข่อยสิตื้มน้ำเพราะว่าข่อยสิบ่ให้แม่งข้าวเปลือกมันบิน
เอาแตะกุ้งกะบ่
ให้พี่น้องเบิ่งหน่อยติ
อืมเดี๋ยวได้พี่น้องเด้โอ้
เอาลงเลยเอาลงเอาลงเอาลง
นี่
เอาลงแม่งข้าวเปลือกสิบินบินคักๆบินคักๆบินคือเก่าว่ะก้อย
มันบินได้เนาะแบบ
มันไต่ขึ้นมาแล้วมันก็บิน
เนี่ยก็ได้มันบินได้
ขวดลงขวดว่าเฮ็ดจะได้วะ
ขามัน
เอาใบไม้ใส่บ่
นี่ขานี่
เบิ่ง เฮ้อพี่น้องแม่งข้าวเปลือกสิบินนี่
เอาไปไปใส่
เอาใบไม้เอาใส่ก้อย นี่พี่น้องโตแม่งข้าวเปลือกหอม ว้าย มันบินเอาใบไม้กับหญ้ามาใส่ดิบ่
เออมันจะอยู่
หอดน้องที่สามแล้วพี่น้องน้องสุดท้ายของเรา
ความมาจาก
สั่งดีๆเด้อ สิมีอยู่บ่ได้พี่น้องแมงดา สอนมานี่สองน้องเนี่ยว่าท่านได้ได้ แมงดาจักตัว พี่นำได้บ่
ไหน อู้
เห็นแต่ไข่ห้อย
เลิกอู้อู้มันเลิกมันเลิก
อย่าไปอย่าไป
มันเลิกเกิน
มันเลิกน้องตัวนี้เห็นมันเลิกอยู่แล้ว ประมาณเพียงแอว
อ่าแต่
ครึ่งดีๆเด้อ มันสิแก่ขี้ดิน
แต่ได้มันทามือเดียวเลย อู้ ขี้ตมเนาะ
ขี้ตม ครึ่งขั้นแยงดีๆ
พอแล้ว
ตอนนี้ น้องนี่ซิมีเอียงเด้คือเงียบแต่ โอ้แม่งข้าวเปลือก แม่งข้าวเปลือกกับปลาซิวหน่อยอยู่
มีแม่ข้าวเปลือกให้ตัวนี้ โอ้มีแต่แป้งข้าวเปลือกกับปลาซิว ไม่มีแม่กับไอ้ไอ้ยังวะ
ข้าวสาร
บ่มีบ่มีกุ้งคือน้อง คือว่าแล้วบ่มีอันน่ะ มันบ่มีผักอีโตบคือแต่ มันก็เลยบ่มี
เอาเลยเนาะเอาไปออก
เอาใส่กัน
อืมพี่น้องนี่เด้ เอาไปเอา จากสิ่งที่ขอยอยากตกกลางก็คือ แมงข้าวสารกับแมงแมงดาเอ้ยแมงข้าวเปลือกกับแมงดาพี่น้องตัวนี้แมงข้าวสาร เบิดแล้วเนาะน้องน้องสอนเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ถามมาเบิ่ง ได้อยู่บ่หลาย พอได้อออยู่พี่น้อง พอได้อออยู่ ปนกันปะ ปะพี่น้องเดี๋ยวเฮากูแยงเมื่อเที่ยงบัดนี้ พี่น้อง หลังจากที่เฮาอันนั้นเรียบร้อยพี่น้องสอนมาแล้วก็สิมาออเนาะได้บ่หลายพี่น้องเลือกแล้วได้น้อยหนึ่ง
อืมกุ้งจะสิเต้นไปฮะ
กุ้งสิไปแล้วเนาะ สิมาอ้อหวกใส่ใบหมากอันนี้พี่น้อง ใบหมากอันนี้ก็สิเอาแต่ใบอ่อนมันพอได้กินทั้งใบมันเลยซะ ใบหมากอีหยังอ่าตากล้อง
ใบ ใบหมาก
หมาก
เล็บแมว บ่แม่นใบหมากอีหยังวะ
เอาดี
หมากอีหยังมันคิดบ่ออกในสมองเด้อเดี๋ยวก่อนคิดก่อน
ๆอ่า
หมากหมากหมากเมา
ว้าวด้วยสิจือ
เออหมากเมาตะควาย
สิมาอันนี้แกงใส่ใบหมากเหมาเนาะพี่น้องอ๋อหวก ห่อหมกหวกเอาไปผักป่า
ปีใหม่เด่นปีใหม่เด่นคือเด็กน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านนี่ก็ไปจับใบสักแดเบิดมือเบิดตีนพู้น มันล้างบ่ได้ออกเลยส่ำนี้
มันล้างบ่ได้ออกเลย ปีใหม่ไปจับไปเด่นใบอันนั้นพี่น้องใบซักมันก็เลยเฮ็ดให้มือเปื้อน เบิดแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องบ่มีแนวเฮ็ดว่างจากงานแฮงพี่น้องว่างงานแฮง
ตายอีกแล้วกุ้งเราตายอีกแล้ว
บางงานแฮงเลยไปเด่นอะนะ ใบสัก สิเด็ดใบบักหมาวใส่อ้อหวกเอาสมๆแหน่เนาะ เอื้อยก้อยบ่กินหวกอันนี้บ่นี่
กินก็แข็งแข็งคอกินได้อยู่
คนหนาคือหวกค่ะพี่น้องมักบ่กินหวก
ช่วยจะบันดาลตุลูถูกดูหมิ่นก็ได้ คนออกจะสวยจะงาม
ปีใหม่หั่นน่ะคือคือหยังวะ คือกบบ่
นะคือขี้ คือเขียด
คือ หนาคือขี้ข้างคากบ่
<laughs> จะบอกเองเด้อ นะคือเขียดนี่
อ่ะ สิใส่หม้อแล้วบาดนี้พี่น้อง แต่กี้ตอนยังน้อยเขาก็บ่กินหวกแต่แบบใหญ่มามันจักเป็นหยังมันมักกินตอนยังน้อยบ่กินนะ ข้อยข้อยคือเจ้า
เออใบใบตะไคร้เดี๋ยวขอไปเอาใบตะไคร้ก่อนเด้อ
ว้ายไปไปเอา หมอพดแล้วพี่น้อง เผ็ดโพดบ่จากนี่เผ็ดบ่
พอดี
พอดีบ่ทำนี่
อืม เผ็ดอันนี้
อ่ะ
มันต้องเผ็ดแบบว่า เผ็ดจิ้มเผ็ดเผ็ดจากน้อยนึง
บ่หย่อนแสงบ่โอเคอยู่บ่
ได้อยู่
ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องเฮาปรุงก่อนเพราะว่า เพราะว่าหัวเฮาใส่ลงไปแล้วมันเปื่อยหั้นนะมันเปื่อยไว แล้วก็ใส่ ใส่หลายหรือใส่น้อย
น้อยเพราะ มันบ่ได้ได้ ถ้วยน้อยหนึ่ง
ใส่เกลือนิดนึง ใส่ผัก
แล้วสไปตัวน้ำบ่
บ่ได้ใส่บ่ใส่ก็ได้
ใส่ไฟเดือดเลยเนาะ
หรือว่าต้องใส่ผักอีตู่บ่แม่ใส่ผักอีตู่ก็ได้บ่ โอ้ให้เอื้อยก้อยไปเก็บให้ น้อยไปเก็บให้แหน่เด้อ
เดี๋ยวไปเก็บให้
นี่เด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเอื้อยก้อยเอื้อยก้อยเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆเบิ่ง
ใช่
ว้าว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 
ลองแดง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  อุ้ยหน้าตาน่ากินแหละ
หน้าตาน่ากินแล้วบ่
เออ
นี่แหละพี่น้องอาหารบ้านเฮาอาหาร หมกฮวกพี่น้องหมกฮวก เออลืมเก็บยอดดินแล่นมาเนาะ หลายๆได้อยู่แถวน่ะ อืม ตืมใบบักขามลงไปพี่น้องเพราะว่ามันบ่เสียกสม
ว้าวว้าว
เขาใส่ใบบักเหมา
เรื่องเรื่องรู้ใส่แบบ
จาก ใส่หมัวใส่สัวไปอุ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่ะพอแล้ว พอแล้ว
ว่าสิได้กินของแซ่บ
บ่เบื่อดอก
เอาเอ้ยก้อยจะปรุงให้ข่อยแหน่ซะ
เราจะว่าเราบ่เคยกินเนาะเราเคยใส่
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
โยนหมอทิ้ง
เฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดคอนเทนต์ว่าแต่เฮาบ่พังว่าแต่เฮาบ่เบื่อคือเฮ็ดอะพังดิน
โยน
อ่ะ
เฮาก็โอเคแหละ
โยนหมอทิ้งเลยค่ะโยนโทรศัพท์เขากองไฟ
ตัก
เอามันห่อนเนาะ
เอาเออดุนตักเจ้า
เอา
เออดุนตักซะพี่น้องเอ้ย
เอา กูคิดว่าอะไรบอก
อาบน้ำแล้วบ่นี่
อาบแล้ว
หากหน้าตามันแบบ
เอาสีสันก็น่ากินอยู่ได้เลย
เออหอมหอม
เดี๋ยวซิมกันเด้อ
ซิเบิ้ง
ข่อยว่ามันอยากขมจ้ะมันขมอีหยัง
มันก็คมจะสีแดง
ขี้หวก
ขี้ปลาเนาะ
ขมขี้ปลาบ่จ้ะ
ของมันมีป่านำนี่
ขี้หัวขี้ปลา
อืมมันก็ธรรมดาแนวมันอยู่แนวนี้
รสชาตินี่แหละเนาะอ๋อหัวแซ่บอยู่พี่น้องอยากขมจักหน่อย
แซ่บอยู่เออ โอ้สีสันก็น่ากินเลย
แต่มันแต่ความประมาณ
หอมเลย
หอม หอมใบพักพะอีเดิด
เปิดอีเมลไปกิน
น้ำลายแต่
ข่อยได้สิกินข่อยมักอ๋อหัว ตักเบิดตัวนะ
แกงฮวกบ่
อืม น้ำได้
น้ำลายอีดีว่ะ
แกงเด้
เออพอดีแต่สดน้ำแต่ว่าสีสันน่ากินเนาะ
อืมพี่น้อง อืมน่ากินแฮง
หอมหอมเนาะหอมเป็นแต่แสบบัดนี้เนาะ
หอมพร้อมอืมหอมอีดี
กินเบิดโดนะ สาวสกอยเพิ่นสิบ่กินหัวกินโดด
ไปกินอยู่คำสองคำ
แม่มาเด้อแม่ พี่น้องมากินข้าวเด้อ
เห็นหน้าเห็นหนวดอยู่บ่
เห็นหน้าอยู่บ่ กินข้าวกับน้องอันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินกินกินอ้อหวกอ้อหวกอาหารดี
ให้อีเมล
หอมหวก
อืม แต่ละอีเมลกันนะ
เด้อกินข้าว
สมอยู่บ่
ครั้งแรกสิ
สมบ่สมแห้งไปแล้ว
ครั้งแรกแม่นี่สิกินหมกฮวกหมกฮวกนะ
บ่เคยกินอ้อหวกเลยอืมมัน
อืม
อืมบ่สม
เนาะจ้ะ
มันนอกอี
ข้อยมักส้มส้ม
เนาะต้องสม
อืมดังส้มส้ม แซ่บ
สมบ่แห้ง
ๆอืมสมพักสม
โอ้แซ่บอยู่แซ่บ สมผักอีแม่เฮ็ดนี่ใส่เป็นนัวหน่อย
บ่แม่นเฮาก็ปรุงใหม่ติเออ
เออจะก็เศร้าเอาไหม ตีเฮ้ย
แม่นบ่
เออเฮาต้องเอามาปรุงใหม่
เอาว่ามาแม่จะไปปัดนะแม่จะไปเศร้า
เออแม่เอาไปซาว
เอาเนื้อนะ
ใส่แป้งนัวนี่ได้จังแซ่บ มีบักพริกก็มีนะ มันก็สมผัก
ได้พริกแล้วเอามากินกับสมผัก สิ่งที่ข่อยมักที่สุดในถ้วยนี้ก็คือ กระปูกับ แมงกะเปลือก มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
อิหยัง
บวยแมงคำ เจอแมงคำ
โอ้ แค่มันแข้งตัวกินอยู่หน้าบ่
อืม อยู่หน้ากระจำเบิดมือแจ่วแมงแคง
ตัวนี้เอาออกอันอันเอาจานอีกไป
หอม
ตัวนี้เอาออกก่อนมันสิถึงอืม จะได้กินของหวาน
ได้สดบ่ฮะมันนี่
หอมเด้อพี่น้อง
กินข้าวเลยทุกคน ครับ อันอันเอาจานมาห้อง
ให้เอื้อยก้อยเป็นตากล้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่มัก
อืม
กินอยู่แต่ว่าบ่มักแม่นบ่
มากินเลย
หรือว่าบ่กินเลย
กินเยอะว่าบ่กินก็กินเยอะ
มีสองอัน จาน
อืม
ขอชดแต่น้ำเอาไปกินตอน
เนาะ ก็มีขาเท่ากัน
นะคือหัวบ่กินหัว
เนาะ
อืม
นางก็คือหัวอยู่เลยนางน้อยๆคือหัว
หัวง่ายๆหัว
แน่บาป
บ่มีหัวซ้ำ
อืม
มันมีแต่ผัก
ยังสิว่าหัวจะได้
มันมีแต่แม่งเอียงวะแม่ข้าวสาร
อืมจักมันมีแต่แมงอิหยังมี
กับกุ้ง
หากบ่เห็นโตหัวพอโต
เปลือก
มันเปื่อย
เอา
เดี๋ยวอีแม่มาเลย กินกับ ของหมัก สมผัก กับพริก
อืมแบบ ของหมักขอเพื่อนชมพัก
กินได้ตลอดเลยบ่มีเบื่อ
หวานดีเนาะหมากนี่
แม่นแล้ว
ยังมายังอ๋อ มี
นั่งกินดีๆมากๆเป็นหยังลูกตั้งกับนี่
หากันกัน เอาล่ะพี่น้อง สิได้ปิดคลิปใบเบี้ยงสิเพราะว่า
อันถ่ายยาวเนาะ
สาวสกอยคือสิเหอะหิวถ่ายยาวแล้วพี่น้องก็สิบ่ยาวปานใดดอก
บ่เขาถ่ายยาวมาแต่อันนั้นเด้แต่เฮาสอนเนาะ
เพื่อตัดออกมันก็สิบ่ยาวปานใด เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย